Nissan navara วิ่งไปสามแสนกิโลแล้วครับ ปัญหาที่มาคือไฟไม่ติดแล้ว ไฟที่ไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติด ไฟไม่ติดสักดวงเลย เดี๋ยวทำการแก้ไขให้นะครับ โอเคถอดมาแล้วครับถอดมาแล้ว จะทำการซ่อมแล้วทีนี้ ถอดมาแล้ว จะทำการซ่อมแล้วทีนี้ แกะกล่องมาแล้วครับแกะกล่องมาแล้วจากนู่นแล้ว จะซ่อมครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้ ห้าสิบ โวลต์แล้วก็สิบโวลต์ นะครับตามตัวนี้แหละ สามสี่ตัวนี้แหละ ห้าสิบโวลต์ห้าสิบโวลต์ อันนี้ห้าสิบโวลต์ ห้าสิบโวลต์มี สี่ตัว หนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตัวนี้ร้อยที่มันตัวเล็ก หนึ่งร้อยตัวใหญ่ โอเค แจกไปแล้วหนึ่งตัวครับแจกไปแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ ตัวนี้แล้ว นี่อะไรสี่ตัวอยู่นี่ <coughs> จะใส่ไปทีละตัวทีละตัวกันครับ สองสามสี่จุดสี่ตัว อยู่นี่แล้ว แล้วใส่สี่ตัวมาครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รถต้องตรวจสอบดีนะมันเชื่อมยากมากนะตอนนี้เชื่อมมัน มันเชื่อมยากมันมันที่มันจะเล็ก มันจะเชื่อมยากมากครับ อันนี้ต้องคอยระมัดระวัง อันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับของเก่าอยู่นี่ ของเก่าจะสีซีดๆหน่อย ของใหม่จะสีแจ่มๆหน่อยสีดำๆอันนี้ หนึ่งร้อยไมโครห้าสิบโวลต์ ตัวนี้ หนึ่งร้อยไมโครสิบโวลต์ นี่สองร้อยยี่สิบไมโครห้าสิบโวลต์ หนึ่งร้อยไมโครห้าสิบโวลต์ โอเคจะปิดแล้วทีนี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้จะใส่ กลับทั้งที่แล้ว โอเคแล้วครับใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว ซ่อมเรียบร้อยแล้วจะไปใส่ในรถแล้วทีนี้ หน้ากากแตกใส่วิวมาพวกนั้นไปใส่วิวมาหน้ากากแตก แตกหมดเลย โอเค ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไฟติดแล้ว รีบทำรีบเสร็จครับเพราะว่าฝนตก ก็เลยไม่ได้ถ่ายรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ สำหรับ nissan navara วันนี้นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้ว มาแก้ปัญหาเรื่องไฟ แผงสวิตช์ไม่ติดนะแอร์ไม่ติดแอร์ไม่ทำงานนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว